ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผม Crypto Sombie นะครับ ก็ผมจะมา testnet ตัวเกม Epic Kingdom นะครับ ก็อันเนี้ยเป็นหน้าหน้าจอของเกมครับ ก็จะมีตัว shop มีฮีโร่ มี barrack นะครับ แล้วก็ เอ่อจะเปิดในส่วนของโหมด Adventure นะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวผมลองดูเลยแล้วกัน ก็คือผมมีเหรียญ อี เค ดี อยู่ สามพัน อี เค ดี นะครับ แล้วก็มี บี ยู เอส ดี อยู่ สองร้อย บี ยู เอส ดี อ่ะเดี๋ยวผมไปที่ shop ก่อนละกัน เอ่อเกมเนี่ยเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องใช้ฮีโร่เนี่ยเอ่อทีมละสามตัวครับ ก็เขาก็จะมีให้มิ้นหนึ่งตัวกับมิ้น สามตัว โดยที่มิ้นหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็นระบบ Oracle นะครับที่ เอ่อใช้เหรียญที่มีมูลค่าเท่ากับ สิบห้า ดอลลาร์ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ย เอ่อขอมิ้นสามตัวเลยละกัน เพราะว่าจะประหยัดไปได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะผมลองมิ้น ก็ให้จ่ายค่าแก๊สนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้ตัวไหนบ้าง ผมมี สามพัน เหรียญเนี่ยผมมิ้นได้ประมาณ สิบ ทีมเลยนะครับ อ่ะผมได้มาละได้แรนะครับ โอ้ตัวน่ารักนะครับ ผมสีเขียวด้วย โอ้โห อันนี้ได้ epic เลย อ่าได้ rare อันนี้ผมขอมิ้นอีกรอบนึงแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่า rate เป็นไงบ้าง อ่าตรงนี้โชว์จำนวนเหรียญอยู่นะครับ อ่าผมเหลือ สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญละ อ่าได้ common ได้ common อ่าได้ rare อ่ะอีกสักรอบแล้วกัน ตรงนี้น่าจะเป็นเหรียญใน MetaMask นะครับ ตรงนี้ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ที่โชว์ครับ ได้ common ได้ common แล้วก็ได้ rare อ่ะครั้งแรกผมมีได้ดีสุดครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นตัวเหรียญในเกมนะครับ ทีนี้เอ่อเกมเนี้ยเขาบอกว่าเวลาจะเล่นเนี่ยเราต้องมีบ้าน ให้ตัวฮีโร่ของเราอยู่ด้วย ผมมิ้นไปสามทีมแสดงว่าผมต้องน่าจะมีบ้านสามหลังนะครับ การมิ้นบ้านเนี่ยรู้สึกว่าจะใช้ บี ยู เอส ดี นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย จำนวนสิบเหรียญ เดี๋ยวดูก่อน บ้านก็มีระดับเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมแค่ approve บี ยู เอส ดี ก่อนนะครับ อาจจะช้านิดนึง speed up ไปเลยไหม เสร็จแล้วครับ อันนี้ผมก็จะมินบ้านนะครับ บ้านเนี่ยมีราคา สิบ บี ยู เอส ดี มินบ้านหลังแรก จะได้อะไร อ่าได้บ้านหนึ่งดาว ได้บ้านเล็กสุด อีกรอบหนึ่งแล้วกัน อ่าต้องอีกสองรอบนะครับ เพราะว่าผมมาสร้างทีมอยู่สามทีม ก็ต้องอีกสองรอบ ได้หนึ่งดาวอีกแล้ว โอ้โห สงสัยว่าจะได้หนึ่งดาวทั้งสามหลังเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านหลังที่สามแล้วกัน อ่ะ ได้หนึ่งดาวอีกแล้ว ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เออเล่นยังไงต่อ เรามาดูที่ฮีโร่ของเราใช่ไหมครับ อ่ะ ผมมี epic อยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มี rare อยู่สาม นอกนั้นก็จะเป็น common อ่า มีฮีโร่อยู่เก้าตัว ทำยังไงต่อ มาที่ barrack เราต้องเอา ฮีโร่เนี่ยเข้ามาใน barrack ของเราครับ หรือว่าในบ้านของเรา โดยที่ บ้านเนี่ยจะมีตัว stamina เนี่ยสองทับสองแสดงว่าวันหนึ่งเนี่ยเราตีได้สองรอบ ถ้าผมจำไม่ผิดบ้านสองดาวก็น่าจะมี stamina สามทับสามมั้งครับ อาจจะตีได้ได้มากกว่าสองรอบ อาจจะเป็นสามรอบ แล้วก็บ้านสามดาวอาจจะตีได้สี่รอบ แต่ว่าเราต้องเอาฮีโร่ของเราเนี่ยมาเข้าบ้านหรือ barrack ของเราครับ จริงๆ barrack มันน่าจะแปลว่าค่ายทหารนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาตัว ตัวนี้แล้วกัน อ่า เข้าไปหนึ่ง เข้าไปสอง แล้วเข้าไป สามอ่ะเต็มพอดี เราก็จะได้ power อยู่ตรงนี้ เก้าร้อยยี่สิบห้า อันนี้เราสามารถที่จะตั้งชื่อบ้านได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าบ้านเป็น ซอมบี้ ศูนย์หนึ่งแล้วกัน อ่ะ เสร็จแล้วเรามาดู เอ่อ บ้านนี้เข้าไปแล้วใช่ไหมซอมบี้ศูนย์หนึ่ง อันนี้ผมก็จะเลือกฮีโร่เข้าบ้านหนึ่ง สอง แล้วก็สามแล้วกัน อ่ะ และนี่ผมตั้งเป็นซอมบี้ศูนย์สอง แล้วก็อีกอันหนึ่งครับ อีกหลังเดี๋ยวผมจัดการเข้าอีกหลังหนึ่งเลยกัน หลังนี่ศูนย์สองแล้วก็แล้วก็เป็นซอมบี้ศูนย์สามอ่ะ add ฮีโร่เข้าไป อ่า อันนี้ได้พลังแค่ห้าร้อยสี่สิบเองนะครับ ผม edit name นะครับ จะได้จำง่าย เป็น ซอมบี้ศูนย์สาม อ่ะ ทีนี้ผมก็ได้ละ เดี๋ยวผมก่อน อันนี้ ไอตัวเนี้ย พอผมเข้าบ้านแล้วก็จะมีพลังใช่ไหมครับ มี power เก้าร้อยยี่สิบห้า ห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ ห้าร้อยสี่สิบ อ่ะ เดี๋ยวเราไป โหมด Adventure เลยแล้วกัน ก็มีอยู่โหมดเดียวนะครับ โหมด Adventure ปุ๊บ เราก็เลือกด่านไหน ผมน่า ไอด่านเนี่ย ผมเข้าใจว่า น่าจะเป็นหมายถึงดันเป็น dungeon นะครับ dungeon ที่น่าจะ work ที่สุดก็คืออันนี้หรือเปล่า เข้ามาอันนี้ win rate ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าผมจะได้ รางวัลเนี่ยแค่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ นะครับ อันนี้ เอ่อ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่า อ่า เขาเรียกอะไร dungeon อื่นเป็นยังไง นี่ผมออกออกจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน มาที่ dungeon นี้ อันนี้ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ก็ยังได้อยู่นะ อ่ะ ผมไปอันนี้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าเขาก็จะมี reward ให้อยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็อันนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มีจะมีอยู่ ห้า dungeon นะครับ อันนี้ก็คือจะมีน้ำแข็งนะครับ อ่า เป็น Frozen นะครับ แล้วก็มี Epic เป็น Epic Castle นะครับ ก็น่าจะเป็นเขาเรียกอะไร เป็นปราสาท แล้วก็มี Spooky Swamp อันนี้นะ ผมไม่แน่ ภาษาอังกฤษที่ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นพวกหนองน้ำหรือเปล่า ตรงนี้ เสร็จแล้วก็เป็น Sahara Sahara Desert ก็อันนี้ก็เป็นทะเลทรายนะครับ แล้วก็เป็น Volcano อันนี้น่าจะเป็นภูเขาไฟ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันแล้วกัน ผมเลือกอันกลางๆแล้วกัน ผมชอบอันนี้แล้วกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมลอง hunt ดู อันนี้ถ้าผมชนะเนี่ยผมจะได้ สามจุดห้า ดอลลาร์ อ่ะ เลือกอันไหน ผมเลือกอันนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นแอนิเมชันนะครับ น่าจะเป็นแบบหา auto เลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ่า เป็นลักษณะของ auto นะครับ ก็คือเข้าไปตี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 เฉยๆ แต่ว่าตัวบอสยังอยู่นะครับ ตัวบอสอยู่ข้างหลัง อันนี้คือตัวบอส น่าจะเป็นตัวบอส ตีเสร็จเป็นยังไง เอ๊ะ แต่ว่าไอตัว ไอตัว monster มันไม่ตีเรากลับเลย ผมก็งงอยู่ คือมันปล่อยให้เราตีอย่างเดียวเลย อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าผลจะเป็นยังไง ว่ามันจะโต้ตอบกลับมาหรือเปล่า เพราะว่าสังเกตว่าเขาจะมีคล้ายๆเป็นขีดพลังของตัว ตัว monster ที่เรามาตีครับ แต่ว่าขีดพลังของเราเนี่ยมันไม่มีเลย หรือว่าเขาให้ตีภายในเวลานี้ผมก็ไม่มั่นใจนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่าตีเป็นยังไง อันนี้หมดไปครึ่งหลอดแล้วครับ ขนาดหมดไปครึ่งหลอดเนี่ย ไอตัว monster ก็ยังไม่ได้ตีเราเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นแอนิเมชันแต่ว่า skip ไม่ได้ด้วย ยังไงก็ต้องรอให้ให้จบ map นี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเราน่าจะชนะนะ อ่ะใกล้แล้วครับ พลังใกล้หมดแล้วครับ ผลสรุปเป็นไงบ้าง อ่า ผมชนะครับ ก็คือ successful hunting ครับ ก็คือชนะ อ่า ชนะสามดาวด้วยนะ แล้วยังไงต่อ ผม continue อ่ะ เสร็จแล้ว ขอมาดูนิดนึง นี่ครับ พอชนะสามดาวเนี่ย ผมก็จะได้เหรียญในเกมขึ้นมาอยู่ตรงนี้แทน อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชันของ leaderboard นะครับ ก็คือน่าจะมีรางวัลในส่วนของคนที่ได้อันดับสูงนะครับ อันนี้ผมอยู่อันดับไหน ผมอยู่อันดับไหนไม่ติดอันดับเลยด้วยซ้ำไม่ติดอันดับเลยครับ อันนี้เขาแสดงแค่อันดับหนึ่งถึงยี่สิบนะครับ ผมออกมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมไปอีกทีหนึ่งผมขอเป็น อันนี้แล้วกันนะ อันนี้แล้วกันนะ อันนี้ win rate อยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Minimum Power พลัง สี่ร้อยห้าสิบ ก็คือเขาจะมีพลังขั้นต่ำที่จะเข้ามาต่อสู้ได้ครับ แล้วก็อันนี้ให้ reward สองจุดห้า ดอลลาร์ครับ แต่ว่าเขาให้เป็นเหรียญเกมนะครับ ที่มีมูลค่า สองจุดห้า ดอลลาร์ อ่ะ เดี๋ยวผมลองสู้ด่านนี้ ผมเอาขอเอาตัวนี้แล้วกัน เอาตัวสูงแล้วกัน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น Castle นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นปราสาทนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือมาตีเฉยๆนะครับ monster มันโต้ตอบเราไม่ได้ด้วยนะครับ แปลกมากเลยอ๋อแต่ว่าสังเกตว่าค่อนข้างตีเร็วกว่า กว่าไอ้ด่านที่เป็นหนองน้ำเมื่อกี้นะครับ ด่านที่เป็นเมื่อกี้ที่เป็นลักษณะหนองน้ำเนี่ย ไอตัว monster เนี่ย ไอตัวขีดพลังตรงนี้ครับ มันจะค่อนข้างลดช้า แต่สังเกตว่าตัวเนี้ยค่อนข้างลดเร็ว แสดงว่าน่าจะ น่าจะตีชนะนะครับ อันเนี้ย เพราะว่าพลังอะผมเยอะกว่าเยอะมากเลย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ผมได้ barrack ที่เป็นหนึ่งดาวนะครับ วันหนึ่งจะได้ตีได้สองครั้ง อ่ะ อันนี้ผมก็ชนะได้สามดาวเหมือนกัน ผมคลิก continue ปุ๊บ คราวนี้มาดูในส่วนของ barrack ของเรา สังเกตว่าตัวไอ้สายฟ้าตรงเนี้ยก็จะเป็นศูนย์ทับสองใช่ไหมครับ อันนี้เขาก็น่าจะ re energy โดยอัตโนมัติ อ่ะ อันนี้ผมเสร็จแล้ว ก็อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ ทีนี้ผมก็ได้เหรียญมาตรงนี้แล้ว ได้มาสี่สิบเหรียญ เมนูอื่นก็ยังถูก อันนี้เป็น bug report อ่ะ ไม่มีอะไร เขาให้ report bug นะครับ เขามีรางวัลให้ด้วยนะครับ ถ้า report report bug เนี่ย เอ่อ Open Test เนี่ยเขาเปิดในช่วงของวันที่ สิบแปด ก็คือวันนี้นะครับ สิบแปด ตอน ทู พี เอ็ม นะครับ จนถึง วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนแปด นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่สามารถเจอบั๊กนะครับ เขาให้รางวัล ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อหนึ่งบั๊กนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้ว่าเจอหรือเปล่านะ เพราะว่าเมนูมันมีน้อยมากเลยครับ มีแค่นี้เองครับ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมก็ลองตีใหม่แล้ว อันนี้ win rate เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไอ้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคิด คิดที่ทีมไหนนะ เพราะว่าผมมีสามทีมอะ ผมลอง hunt แล้วกัน อันนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือเจอมาเจอด่านน้ำแข็งใช่ไหมครับ แล้วก็สังเกตว่าผมก็มีตัว น่าจะมี common สองตัวมั้งครับ แล้วก็มีตัว rare หนึ่งตัว เกมค่อนข้างเล่นง่ายครับ ก็คือไม่มีความซับซ้อนอะไรเลย ก็คือเราแค่ เอาฮีโร่เนี่ยเข้าปราสาทแล้วก็มาตี ส่วน อาร์ โอ ไอ เนี่ยผมคิดว่าขึ้นอยู่กับเพื่อนที่เอ่อเพื่อนๆที่ได้ฮีโร่ระดับสูงครับ ยิ่งเพื่อนได้ฮีโร่ระดับสูงเนี่ยเพื่อนก็สามารถที่จะไปตี monster ที่มัน ให้ผลตอบแทนที่สูงตามไปด้วย แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าตัวเกมเนี่ย มันเป็นระบบ Oracle ทั้งขาเข้าและขาออก หมายความว่าในตอนเข้าครับ เพื่อนซื้อเหรียญ เอ่อเหรียญของเกมมาใช่ไหมครับ แล้วเวลาเรามามิ้นฮีโร่นะครับ เรามิ้น เอ่อฮีโร่ในมูลค่าที่ เอ่อต่อหนึ่งตัวนะครับ สิบห้า ดอลลาร์ แต่ว่าเราใช้เหรียญของเกมแทน ดังนั้นถ้าเพื่อนเพื่อนเนี่ยช้อนเหรียญในราคาต่ำนะครับ แล้วก็มามิ้นฮีโร่ในตอนเหรียญราคาแพงครับ เพื่อนๆก็จะได้อ่าเพื่อนๆก็จะได้เปรียบครับ ซึ่ง มันก็จะเป็นลักษณะของเฉพาะของเกม Oracle อยู่แล้ว อ่าอันนี้ผมก็ได้มา สิบ เหรียญนะครับ อ่าเล่นง่ายมากเลย เล่นแค่นี้เองครับ อันนี้ อ่าผมก็ได้มา ห้าสิบ เหรียญละ มีอื่นอีกไหม แจ็คพอตไม่มีอะไรตัว shop อ่ะ งั้นก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองมิ้นตัวอีกสักครั้งหนึ่งแล้วกันว่า rate เป็นไงบ้าง ผมใส่ไปเลยนะครับ ค่าแก๊สไม่ไม่ได้สนใจนะครับ อ่ะผมได้ rare มาเหมือนกันนะครับ rare ก็ได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ได้ common อ่าแล้วก็ได้ epic มาอีกแล้ว แสดงว่าเออ rate ก็ไม่เท่าไหร่นะครับงั้นอันเอ่อขออีกรอบแล้วกันผมอยากได้ legend นะครับ อีกรอบเดียว ก็จะติดกาชาไปแล้วนะครับ อ่ะ rate เป็นไงบ้าง อ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ อ่าได้ rare อีกแล้ว อ่าได้ legendary จริงด้วย โอ้โห เป็นอย่างที่คาดคิดไว้เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเวลาผม เอ่อมิ้นจริงๆอะครับ มันจะเป็นยังไงบ้าง อ่า นี่เป็น rare ด้วย อันนี้คือมิ้นได้ดีมากเลย แต่ว่า ไม่รู้ว่าต้องจำจำค่าแก๊สหรือเปล่านะ แต่ผมขอซื้อบ้านอีกหลังหนึ่งแล้วกัน ตอนแรกว่าผมก็จะคิดว่าคลิปมันแค่นี้นะครับ แต่ผมอยากลองเอาตัวเนี้ย มันจะได้ไปตีได้ถึงระดับไหน อ่ะเดี๋ยวขอนิดนึง ผมจะได้บ้าน อ่าได้บ้านหนึ่งดาวนะครับ คราวนี้ผมก็ต้องไปจัดตัวเข้าบ้านก่อน ก็คือไปที่ barrack นะครับ barrack มันน่าจะเป็นค่ายนะ อ่า อันนี้ อันนี้ละกัน ผมเอาตัว Epic ใส่เข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็เอาตัว Legendary ใส่เข้าไป แล้วก็เอาตัว เดี๋ยวนะ ผมสามารถเอาตัวอื่นออกจากบ้านได้ไหม ผมอยากรู้ อ่า อันนี้ซอมบี้หนึ่งนะครับ ผมจะเอาตัวนี้ออกจากบ้านได้ไหม เอ๊ะผมไม่แน่ใจนะว่า พอเอาเข้าบ้านแล้วเนี่ยมันเอาออกจากบ้านได้ไหมเหมือนกับมันเอาออกจากบ้านไม่ได้นะครับอ่ะไม่เป็นไรคิดว่ามันน่าจะจัดแล้วจัดเลยครับก็คืออันนี้ ผมก็จะต้องเป็นอันนี้ครับอันที่อีกตัวหนึ่งก็คือเอาตัวที่พลังสูงสองห้าห้าอ่าตัวนี้ละกันพลังสูงนะครับ พลังรวมของผมก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ อ่าอันนี้ พอเสร็จแล้วผมก็ต้องไป Adventure ใช่ไหมครับ ผมจะไปดูว่าอันนี้พลังขั้นต่ำแปดร้อยอ่ะ อันนี้ พลังขั้นต่ำเท่าไหร่ครับ สามพันห้าร้อย โอ้อันนี้ไม่ได้ครับ แสดงว่าสูงสุดที่เราเล่นได้เนี่ยจะเป็น ด่านที่เป็นทะเลทรายซาฮารานะครับอ่ะผมลองอันนี้แล้วกัน win rate แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ผมได้เหรียญมา ห้าจุดห้า ดอลลาร์นะครับผมหันเลยแล้วกัน เอ๊ะ อ๋อให้เลือก ให้เลือก barrack นะครับอ่ะ จะดูว่าเป็นยังไงชนะไหม อันนี้จะเป็นคล้ายหมาป่านะครับ อันนี้ตัวนี้นะครับตัวที่เป็นผู้หญิงนะครับอ่ะหลบฉากอยู่เนี่ยที่เป็น Legendary อ่าสังเกตนะครับว่าไอตัวที่มี Legendary เนี่ยกับอีกตัวหนึ่งอ่ะก็ตีค่อนข้างไวกว่านะครับ แล้วก็สังเกตว่ามันจะตีเป็นสีของพลังนะครับอย่างเช่นถ้าตัว rare เนี่ยเวลาตีมันจะมีพลังสีเขียวเห็นไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าเป็นตัว Epic นะครับกับ Legendary นะครับ Epic มันจะตีเป็นสีม่วง อ่าตัว Legendary มันจะตีเป็นสีออกทองนะครับแต่อันนี้มันอาจจะมองมองยากนิดนึง อ่ามาดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่า จริงๆมันก็จะเป็นรูปแบบของ ทำนอง Click to Earn ก็ได้นะครับผมมองอย่างนั้นนะครับผมมองว่า ก็คือแค่เรามาคลิกเฉยๆเนี่ยแล้วเขาก็จะเอ่อ สุ่มออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับที่เราจะชนะหรือแพ้นะครับส่วนรูปแบบที่เราเห็นตรงนี้มันก็จะเป็นแอนิเมชันเฉยๆ ก็คือคิดว่าไม่น่าจะมีผลกับ ไม่น่าจะมีผลกับผลแพ้ชนะครับก็คือมันน่าจะกำหนดมาอยู่แล้วแต่ว่าเนี้ยเป็นแอนิเมชันให้เราดู สนุกสนานไปเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ monster มันไม่โต้ตอบอะครับอันนี้ผมผมข้องใจตรงนี้มากเลยว่า คือเราเนี่ยไปรังแก monster มันอย่างเดียวเลยคือมันไม่ได้โต้ตอบเรากลับมาเลยนะครับ เออผมก็ยังงงอยู่ว่ามันเออ monster มันน่าจะโต้ตอบเรากลับมาบ้างว่าเอออันเนี้ยเราแพ้นะ มันต่อยมาปุ๊บเราตายอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็บอกว่าเออเนี่ยเราเรามาล่า monster แล้วเราแพ้อะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่า monster ไม่โต้ตอบแล้วเราตีมันฝ่ายเดียวอะ อย่างนี้เราก็ต้องชนะทุกครั้งเลยครับ เดี๋ยวดูว่า แมตช์เนี้ยผมจะชนะหรือเปล่า อ่ะ ใกล้จบละ อ่ะ เป็นไงบ้าง แต่ว่ามันถึกอยู่นะครับ เนี่ยผมก็ชนะอีกแล้ว เอ๊ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีแพ้หรือเปล่านะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันน่าจะมีแพ้ด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดอ่านใน white paper อ่ะ อันนี้แค่นี้เองครับ ผมก็ได้มา แปดสิบเจ็ด เหรียญแล้ว ก็ถ้าเทียบ อาร์ โอ ไอ ครับ ก็คือง่ายๆเลยก็คือ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยได้ฮีโร่ห่วยสุดเนี่ย เพื่อนๆจะได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์เนี่ย ก็คือสมมติเพื่อนชนะตลอดเลยนะ วันหนึ่งตีได้ประมาณ สอง รอบใช่ไหมครับ ก็ตีได้ประมาณ สาม ดอลลาร์ สาม ดอลลาร์เนี่ย แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะลงต้องลงทุนเนี่ย ค่าฮีโร่ สี่สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็ค่าตัวค่าอีก สิบ ดอลลาร์นะครับ ก็เป็น ห้าสิบห้า ดอลลาร์ แล้วเราฟาร์มได้วันละ สาม ดอลลาร์ ผมก็หาร สาม ปุ๊บ ก็จะตก อาร์ โอ ไอ อยู่ที่ สิบแปด วัน ตาม white paper ที่เขา เออไม่ใช่ตาม white paper ครับ ตามที่เขาโฆษณาไว้ในกลุ่ม Telegram หลักครับ ก็คือ สิบแปด วัน อ่ะ เป็นไปตามนี้นะครับ ก็ยังไงผมก็เอ่อรีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับ ยาวมากเลย แล้วก็ก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ก็ผมจะแจ้งว่า อันเนี้ยเป็นเพียงแค่การรีวิวนะครับ ผมไม่ได้ชักเชื่ออ่าไม่ได้ชักชวนให้เพื่อนๆเนี่ยมาลงทุนในเกมนี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยก่อนที่จะลงเกมไหนก็ตามครับ ให้เพื่อนศึกษา แล้วก็ไตร่ตรองให้ดีครับ ก่อนที่จะลงเกมครับ เพราะว่าเกม เอ็น เอฟ ที เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ สวัสดีครับ